วันพุธที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสมจิตสมพงษ์ นิติกรชำนาญการรักษาการในตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ สำนักงานแรงงานจังหวัดชุมพร โดยมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร จัดประชุมคณะกรรมการฝ่ายขบวนพาเหรดและกีฬา และคณะกรรมการบนเวทีและการแสดง เพื่อกำหนดแนวทางในการจัดกิจกรรม วันแรงงานแห่งชาติจังหวัดชุมพร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน นายจ้างสถานประกอบกิจการ เข้าร่วมประชุมรวม ยี่สิบ คน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร วันศุกร์ที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสมจิตสมพงษ์ นิติกรชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางสาวนายนาใยบัวทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางปริชาติสกมาศ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางนิยสาผสมธาตุ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส เข้าร่วมรับฟังการประชุม คณะอนุกรรมการเฉพาะกิจศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งปี ช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยมีนายอนุทิน ชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการประชุม และร่วมประชุมศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดชุมพร ณ ห้องประชุมเกาะลังกาจิว ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา ภูลศรีรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร และนายธนนท์ พันภีภาค รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธาน วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสมจิตสมพงษ์ นิติกรชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการสรรหาครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคม โดยมีนายวรัตน์มาประณีต รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานการประชุม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางนิรสาผสมธาตุ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนเมษายน เพื่อหาข้อราชการและกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกัน ผ่านระบบทางไกล Zoom Meeting โดยมีนางโสภาเกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม วันศุกร์ที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางนิรสาผสมธาตุ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค แปด ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชุมพร กองบังคับการตำรวจภูธร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชุมพร และเจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอสวีและอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ร่วมตรวจสารเสพติดลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ เพื่อต่ออายุมาตรการการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการจังหวัดชุมพร จำนวน สอง แห่ง คือ หนึ่ง บริษัทอีซูซุสุพรพันธ์จำกัดสาขาสวี จำนวน สามสิบหก คน เป็นชาย สิบเก้า คน หญิง สิบเจ็ด คน สอง บริษัทอีซูซุสุพรพันธ์จำกัดสาขาหลังสวน จำนวน สี่สิบห้า คน เป็นชาย สามสิบ คน หญิง สิบห้า คน รวมทั้งสิ้น แปดสิบเอ็ด คน ไม่พบผู้เสพสารเสพติดแต่อย่างใด วันจันทร์ที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันศุกร์ที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ดำเนินการตรวจคัดกรองเบื้องต้นและสัมภาษณ์แบบรบหนึ่ง ลูกจ้างแรงงานต่างด้าวในกิจการเรือประมงทะเล ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกเปโป้จังหวัดชุมพร และศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกเปโป้อำเภอหลังสวน มีนายจ้างจำนวน สิบเก้า คน ได้นำลูกจ้างเข้ามาคัดกรองทั้งหมด สิบเก้า คน ผลปรากฏว่าไม่มีการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด ตรวจคุ้มครองแรงงานประมงทะเลตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที จำนวนเรือที่ผ่านการตรวจจำนวน หนึ่งร้อยสอง ลำ ลูกจ้างที่ผ่านการตรวจจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คน แยกเป็นสัญชาติไทยจำนวน สองร้อยสามสิบห้า คน สัญชาติเมียนมาจำนวน เก้าร้อยสามสิบสาม คน สัญชาติกัมพูชาจำนวน สิบเจ็ด คน สัญชาติลาวจำนวน สี่ คน และสัญชาติอื่นๆจำนวน สอง คน